สวัสดีค่ะ สวัสดีนักเรียนชั้นประถมศึกษาปีที่1/1ทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนรายวิชาคณิตศาสตร์กับคุณครูเมทินีค่ะ ในชั่วโมงนี้เราก็จะมาเรียนกันในหน่วยการเรียนรู้ที่ 5 การบวกจำนวนนับที่มีผลบวกไม่เกิน 20 และการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20สำหรับการบวกนะคะ เราได้เรียนไปแล้ว และในชั่วโมงนี้นะคะ เราจะเริ่มเรียนเรื่องการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 กันนะคะ ก่อนอื่นเลยเรามาดูจุดประสงค์การเรียนรู้ ข้อแรก อธิบายวิธีการลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 ข้อ 2 ลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 และข้อ 3 เพื่อให้นักเรียนมีความกระตือรือร้นในการเรียน สาระสำคัญนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 อาจทำได้โดยนับจำนวนที่เหลือหรือนับต่อจากตัวลบ เรื่องของการลบจำนวนนับ2หลักกับจำนวน1หลักที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 จะเป็นยังไง วันนี้เราจะได้เรียนกันนะคะ นักเรียนมาดูดีๆนะคะ ก่อนอื่น ตรงนี้คือเครื่องหมายลบ เห็นไหมคะ ตอนแรกมีฟุตบอล5ลูก และฟุตบอลหายไป3ลูก เหลือฟุตบอล2ลูก การลบนะคะ แน่นอนการลบก็คือการที่มันลดจำนวนลง โดยการหักออกไป ตัดออกไป แบ่งออกไป หายไปนั่นเอง และจำนวนที่มากก็จะลดลงเป็นจำนวนที่น้อยลงนะคะ เขาเรียกว่าการลบนั่นเอง การลบจำนวนที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 นะคะ โจทย์บอกว่าคุณแม่มีคัพเค้ก 15 ชิ้น ขายไป 7 ชิ้น คุณแม่เหลือคัพเค้กเท่าไหร่นะคะ นักเรียนมองทันไหมคะ เมื่อกี้มีคัพเค้กทั้งหมด 15 ชิ้น แต่ขายไป 7 ชิ้นเหลือเท่าไหร่ สามารถเขียนเป็นประโยคสัญลักษณ์ได้ว่า 15 ลบ 7 เท่ากับเท่าไหร่ การหาคำตอบนะคะ เราจะมาดูวิธีที่ 1 นับคัพเค้กที่เหลือ ถ้ามีรูปภาพเราก็สามารถนับคัพเค้กที่เราเอาออกไปได้ 15 ชิ้น เอาออกไป 7 ชิ้น ก็คือขายไป 7 ชิ้นนั่นเอง จะเหลือคัพเค้กทั้งหมดนะคะ เดี๋ยวเรามานับคัพเค้กที่เหลือนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 จะเหลือคัพเค้กทั้งหมด 8 ชิ้น และวิธีต่อไปเป็นการนับต่อจากตัวลบนะคะ การนับต่อจากตัวลบ นับต่อจาก 7 ไป 15 จะได้คำตอบนะคะ ว่าเหลือคัพเค้กเท่าไหร่ มานับพร้อมกันนะคะ 7 แล้วก็นับเป็น 8 นะคะจำนวนที่นับต่อเราก็จะรวมกันว่ามีกี่จำนวนอ่ะนับนะคะ 7 แล้วก็ 8 9 10 11 12 13 14 15 ดังนั้นนะคะ นับต่อ 7 เป็น 15 มีคัพเค้กทั้งหมด 1 2 3 4 5 6 7 8 8 จำนวนนะคะ ซึ่งต้องนับต่ออีก 8 จำนวน ดังนั้น 15 ลบ 7 เลยเท่ากับ 8 นั่นเองนะคะ วิธีที่ 3 การเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจายและหาผลลบ เป็นยังไงเอ่ย การเขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจาย ตัวตั้งคือตรงข้างหน้า ตัวลบคือข้างหลัง ดังนั้นเราจะทำตัวตั้งให้อยู่ในรูปกระจาย เราจะทำได้ว่า 15 ลบ 7 ทำ 15 นะคะ กระจายออกมาได้ดังต่อไปนี้นะคะ กระจายตัวนี้นะคะ ได้เป็น 10 บวก 5 นั่นเอง 10 บวก 5 ลบกับ 7 ลบกับตัวลบ ดังนั้นเราจะนำนะคะ5ลบ7ไม่ได้ เราก็เลยนำ7นะคะ มาหักออกจาก 10 ใส่วงเล็บ การที่เราใส่วงเล็บคือสิ่งที่เราต้องหาจำนวนนั้นก่อน และนำมาบวกนะคะ กับจำนวนข้างหลัง ในที่นี้ 10 ลบ 7 เหลือ 3 3 บวก 5 ก็เลยได้ 8 ถ้านักเรียนยังไม่เข้าใจวันนี้คุณครูเมย์จะพานักเรียนฝึกนะคะ หาผลลบจากหนังสือเรียนหน้าที่ 144 นักเรียนเปิดหนังสือไปที่หน้า 144 นะคะ หน้า 144 ก่อนอื่นเลยเรามาบอกผลลบโดยการนับต่อนะคะ บอกผลลบโดยใช้วิธีการนับต่อ นับต่อจากตัวลบจะเป็นยังไง ข้อที่ 1 14 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่ 14 ลบ 1 เราจะนับต่อนะคะ 1 นับต่อไปอีก 14 จำนวนจะได้จำนวนเท่าไหร่มานับนะคะ 1 แล้วก็ 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 และ 14 นักเรียนสามารถบอกคุณครูเมย์ได้ไหมคะว่าขีดที่คุณครูเมย์นับต่อนี้มีทั้งหมดกี่ขีด นั่นก็คือคำตอบของข้อ 1 ค่ะ ถ้านักเรียนยังไม่ทราบเรามานับขีดพร้อมกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 ดังนั้น 14 ลบ 1 เท่ากับ 13 ต่อไปข้อ 2 14 ลบ 7 เท่ากับเท่าไร เราจะนับต่อจากตัวลบก็คือเลข 7 นับต่อไปถึง 14 7 แล้วก็นับต่อเป็น 8 9 10 11 12 13 14 จำนวนขีดคุณครูเมย์มีกี่ขีดเอ่ย นับสิคะ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 ขีดก็คือคำตอบ ดังนั้น 14 ลบ 7 เท่ากับ 7 นั่นเอง ข้อ 3 นะคะ 13 ลบ 6 เท่ากับเท่าไร 13 ลบออกไป 6 6 นับต่อไปนะคะ 7 8 9 10 11 12 และ 13 มีทั้งหมดเท่าไหร่คะ 1 2 3 4 5 6 7 ทั้งหมด 7 ขีดคำตอบก็คือ 7 นั่นเอง ข้อที่ 4 11 ลบ 1 เท่ากับเท่าไหร่ เราจะนับต่อจากตัวลบนะคะ 1 แล้วก็เป็น 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 เท่ากับกี่ขีดคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 คำตอบก็คือ 10 นั่นเอง ต่อไปทีนี้คุณครูเมย์จะให้นักเรียนนับนะคะ แต่คุณครูเมย์จะให้นักเรียนนับแล้วก็นับขีดที่คุณครูเมย์พาขีดแล้วก็นักเรียนก็ตอบคำถามลงไป 15 ลบ 8 เท่ากับเท่าไรนับต่อเป็น 8 แล้วก็ 9 10 11 12 13 14 และ 15 คำตอบที่ได้เท่ากับกี่ขีดคะ 7 นั่นเอง ต่อไป 19 ลบ 7 เท่ากับเท่าไร 19 ลบ 7 7 แล้วก็นับต่อเป็น 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 และ 19 มีทั้งหมดกี่ขีดคะ 12 ขีดนั่นเอง ต่อไปข้อที่ 7 12 ลบ 5 เท่ากับเท่าไหร่ 12 ลบ 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่ เรามานับดูนะคะ 5 แล้วก็ 6 7 8 9 10 11 และ 12 มีทั้งหมดกี่ขีดคะ 7 ขีดนั่นเอง ต่อไป 16 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ 4 แล้วนับต่อเป็น 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 และ 16 มีเท่ากับกี่ขีดเอ่ย 12 ขีดนะคะ ต่อไป 16 ลบ 8 เท่ากับเท่าไหร่ 8 แล้วนับต่อเป็น 9 10 11 12 13 14 15 และ 16 ทั้งหมด 8 ขีด นี่เป็นการหาผลลบนะคะ โดยวิธีการนับต่อนะ นับต่อ จากตัวลบนะคะ ต่อไปวิธีที่ 3 เขียนจำนวนที่เป็นตัวตั้งในรูปกระจาย และหาผลลบนะคะ จะเป็นการหาผลลบโดยนำตัวตั้งมาทำอะไรเอ่ยนำตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจาย และเราก็ค่อยหาคำตอบนะคะ เรามาดูกัน ตัวอย่าง 13 ลบ 2 เท่ากับเท่าไหร่ 13 ลบออกไป 2 เท่ากับ 10 บวก 3 มาจากไหนเอ่ย 10 บวก 3 นักเรียนดู 13 ตรงนี้นะคะ 13 ตรงนี้เขาเรียกว่าตัวตั้ง เราจึงทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10 บวก 3 นะคะ ตรงนี้นะคะ คุณครูเมย์ทำให้อยู่ในรูปกระจายได้เป็น 10 บวก 3 และบวกกับตัวลบที่เหลือคือลบ 2 เมื่อเราทำให้อยู่ในรูปกระจายได้เรียบร้อยแล้ว เราก็นำมาใส่วงเล็บเพื่อที่จะหาคำตอบในวงเล็บเสียก่อน ดังนั้น3ลบ2คำตอบที่ได้ก็คือ 1 เขียนใหม่ได้ว่า 10 บวก 1 1 10 กับ 1 หน่วยก็คือ 11 นั่นเอง ดังนั้น 10 บวก 1 เท่ากับ 11 คำตอบข้อนี้นะคะ 13ลบ2ก็คือเท่ากับ 11 นั่นเอง เป็นการหาผลลบโดยการนำตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจาย ต่อไปนะคะ คุณครูเมย์จะพานักเรียนทำในหนังสือเรียนหน้า 144 การหาผลลบโดยการทำให้อยู่ในรูปกระจาย แต่ในที่นี้คุณครูเมย์ให้นักเรียนเขียนคำตอบลงไปเท่านั้นเอง ไม่ต้องแสดงวิธีทำ อย่างเช่นข้อ 1 13ลบ1เท่ากับ 12 นักเรียนเขียนแบบนี้เลยนะคะ ว่าได้ 12 ก่อนที่เราจะเขียนคำตอบ คุณครูเมย์จะพานักเรียนมาทำแสดงวิธีทำนะคะ และนักเรียนก็สังเกตการหาคำตอบโดยการที่นำตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจาย ข้อที่ 1 หน้า 144 13ลบ1เท่ากับเท่าไหร่ เขียนใหม่ได้ว่า 13ลบ1นะคะ นำตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10ลบบวกกับ 3 นะคะ ตัวนี้บวกกับตัวลบก็คือลบ1ดังนั้นคุณครูเมย์ใส่วงเล็บเพื่อที่จะหาคำตอบของตรงนี้ก่อน 3ลบ1ได้เท่ากับ 2 ดังนั้น 13ลบ1คำตอบก็คือ 12 นั่นเอง เพราะว่า 10บวก2เท่ากับ 12 นักเรียนก็เขียนคำตอบ อย่างเช่นที่คุณครูเมย์พานักเรียนเขียนแบบนี้นะคะ เขียน 12 ลงไปแบบนี้นะคะ ในข้อที่ 1 แล้วก็สังเกตการทำไปพร้อมกับคุณครูเมย์นะคะ นักเรียนไม่ต้องเขียนอธิบายแบบนี้ลงหนังสือ ข้อที่ 2 16ลบ2เท่ากับเท่าไร เราก็นำตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจาย 16 สามารถทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10บวก6ลบกับตัวลบคือ2ลบ2ใส่วงเล็บเข้าไปเพื่อที่จะคำนวณหาคำตอบในวงเล็บซะก่อน ดังนั้น6ลบ2ได้เท่ากับ4 10บวก4ได้เท่ากับ14 คำตอบข้อที่ 2 16ลบ2เท่ากับ14 นักเรียนเขียน14ลงไปในข้อ 2 ข้อที่ 3 โจทย์มีอยู่ว่า 19 ลบ 5 19 ลบ 5 ได้เท่ากับเท่าไหร่เอ่ย ได้เท่ากับเท่าไหร่คะ 19 ลบ 5 เราก็นำ 19 มาทำให้อยู่ในรูปกระจาย เพราะว่า 19 เป็นตัวตั้ง 19 ทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10 บวก 9 ลบ 5 นำมาใส่วงเล็บเพื่อต้องการหาคำตอบในวงเล็บก่อน 9 ลบ 5 ได้เท่ากับ 4 ดังนั้น 10 ก็เลยต้องบวกกับ 4 10 บวก 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 14 ข้อ 3 19 ลบ 5 เท่ากับ 14 ข้อที่ 4 หนังสือเรียนหน้า 144 17 ลบ 3 เท่ากับเท่าไร นำตัวตั้งก็คือ 17 ลบมาทำให้อยู่ในรูปกระจาย ได้เป็น 10 บวก 7 ลบ 3 ใส่วงเล็บเข้าไปในการหาคำตอบก่อนนะคะ ดังนั้น 3 7 ลบ 3 ก็เหลือ 4 เขียนใหม่ได้ว่า 10 บวก 4 10 บวก 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 14 ดังนั้น 17 ลบ 3 เท่ากับ 14 นั่นเอง ข้อ 5 14 ลบ 2 เท่ากับเท่าไร นำ 14 ซึ่งเป็นตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10 บวก 4 ลบกับตัวลบคือ 2 ลบ 2 ใส่วงเล็บเพื่อหาคำตอบนะคะ 10 นะคะ บวก 2 2 มาจาก 4 ลบ 2 นั่นเอง ดังนั้น 10 บวก 2 ได้เท่ากับ 12 ข้อ 6 18 ลบ 4 18 ลบ 4 ได้เท่ากับ 10 บวก 8 ลบ 4 ใส่วงเล็บเข้าไป 8 ลบ 4 ได้เท่ากับ 4 นั่นเอง ดังนั้น 10 บวก 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 14 ข้อ 6 18 ลบ 4 คำตอบที่ได้ก็คือ 14 นั่นเอง ข้อ 7 19 ลบ 6 19 ลบ 6 เท่ากับ 10 บวก 9 ลบ 6 ใส่วงเล็บเข้าไป 9 ลบ 6 ได้เท่ากับ 3 คำตอบที่ได้ก็คือ 13 ข้อที่ 8 15 ลบ 4 เท่ากับเท่าไหร่ 15 ทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10 บวก 5 และลบกับตัวลบก็คือ 4 นั่นเอง เราก็ใส่วงเล็บเพื่อหาคำตอบนะคะ5ลบ4เหลือ 1 ดังนั้นเราก็จะเขียนใหม่ได้ว่าเป็น 10 บวก 1 10 บวก 1 คำตอบก็คือ 11 ดังนั้น 15ลบ4 คำตอบที่ได้ก็คือ 11 ข้อ 9 14ลบ3 14ลบ3 นำ 14 มาทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10 บวก 4ลบ 3 ใส่วงเล็บเข้าไปนะคะ 4ลบ3ได้ 1 10บวก 1 เท่ากับ 11 ดังนั้น 14ลบ3เท่ากับ 11 ข้อที่ 10 17ลบ2เท่ากับเท่าไร นำ 17 นะคะ ก็คือตัวตั้งมาทำให้อยู่ในรูปกระจายได้ว่า 10บวก 7 เท่ากับ 2 10บวก 7ลบ 2 ใส่วงเล็บเข้าไป 7ลบ2เหลือ 5 10บวก 5 ก็คือ 15 นั่นเอง นักเรียนก็เขียนคำตอบลงไปนะคะ คุณครูเมย์ขอแก้ไขคำตอบในข้อที่ 2 นะคะ ที่บอกว่า 16ลบ2เหลือ 12 นักเรียนเขียนใหม่นะคะ เป็น 14 นะ จากที่เราคำนวณนะคะ ข้อ 3 19ลบ5ได้ 14 ข้อ 4 17ลบ3ได้ 14 ข้อ 5 14ลบ2ได้ 12 ข้อ 6 18ลบ4ได้ 14 ข้อ 7 19ลบ6ได้ 13 ข้อ 8 15ลบ4ได้ 11 ข้อ 9 14ลบ3ได้ 11 และข้อ 10 17ลบ2ได้ 15 นะคะ นักเรียนเขียนคำตอบลงไป ดังนั้นนะคะ การลบจำนวนนับที่มีตัวตั้งไม่เกิน 20 อาจทำได้โดยการนับจำนวนที่เหลือ หรือนับต่อจากตัวลบ เป็นยังไงบ้างคะนักเรียนพอที่จะเข้าใจการลบแล้วหรือยังเอ่ย การลบเมื่อเรานำมาลบจำนวนคำตอบที่ได้ก็ต้องลดลงใช่ไหมคะ คุณครูเมย์ฝากให้นักเรียนกลับไปทบทวนในหนังสือหน้า 144 แล้วพบกับคุณครูเมย์ใหม่ในชั่วโมงหน้า สำหรับชั่วโมงนี้สวัสดีค่ะนักเรียนบ๊ายบายค่ะ